แซนด์วิชทูน่าม้วนค่ะ
แซนด์วิชทูน่าม้วนเป็นเมนูแซนด์วิชชิ้นโตไส้เน้นแน่นๆอร่อยครบสยบทุกความหิว
ฮบ ฟาร์มเฮ้าส์ขนมปังแซนด์วิช นุ่มๆ ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ผลิตจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาว 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็นุ่มมากค่ะ
โดยเริ่มจากการหั่นขนมปังออกเป็นแท่ง 6 แท่ง ตอกไข่ใส่ถ้วยที่เทได้ง่ายตีให้เข้ากัน ผสมทูน่า หอมใหญ่มายองเนส คนให้เข้ากัน ตั้งกระทะทาเนยบางๆก่อนวางขนมปังที่หั่นแล้วลงเว้นให้มีช่องว่างระหว่างกันเล็กน้อยจากนั้นก็เทไข่ลงไปรอให้สุกดีกลับด้าน ใส่มอสซาเรลลาชีส ใส่ทูน่าที่ผสมไว้ ได้ที่แล้วก็ม้วนขนมปังให้เป็นลักษณะโรล ตักใส่ภาชนะราดซอสมะเขือเทศและพาสเล่พร้อมเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแซนด์วิชที่อร่อยเต็มปากเต็มคำ
แซนด์วิชทูน่าม้วน อร่อยมาก ไส้อัดแน่นเต็มปากเต็มคำ ทำไม่ยาก ทำขายก็ได้ค่ะ
Easy Yummy อร่อยง่ายๆ สไตล์ Madame Tuang ค่ะ
อร่อยจริงๆ